สวัสดีครับ เจอผมเลยนะครับกับ Eddie พงษ์ทวีชนะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาคุยเรื่องของการตรวจเช็ค Annual Report ในบริษัทประกันนะครับ ว่ามีความสำคัญยังไงนะครับ โดยเฉพาะนะครับชื่อผู้รับผลประโยชน์นะครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับ เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยบริษัทเขาจะส่งจดหมายไปนะครับ ครบรอบหนึ่งปีเขาจะมีจดหมายถึงบ้านว่านะครับวงเงินประกันเราเท่าไหร่นะครับ ผู้รับผลประโยชน์คือใครนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือนะครับคนที่ทำแบบเทอมเนี่ยเขาจะนะครับรายงานเราว่านะครับ สัญญาที่เราทำเขา สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี หรือว่า สามสิบ ปีเนี่ยนะครับ ได้ถึงไหนแล้ว และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือนะครับคนไหนที่ทำเป็นแบบเงินเก็บนะครับพวก Whole Life หรือว่า I U L พวกนี้เขาจะ report ว่าเงิน cash value นะครับดอกเบี้ยเรานะครับได้นะก็นะครับ เงินนะครับที่มันเติบโตจากนะครับบริษัทยังไง ฉะนั้นนะครับ ข้อดีของการตรวจเช็ค Annual Report เนี่ยนะครับก็คือนะครับเราจะรู้นะครับว่ากรมธรรม์เราเนี่ยนะครับเติบโตแล้วก็นะครับ มีเงินวงเงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าต้องการหรือว่า อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมอยู่ที่นะครับแอตแลนตาจอร์เจียสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ